5 อันดับนางงามไทยที่สวยที่สุดบนเวทีนางงามจักรวาล อันดับ 5 ชลิตาสวนเสน่ห์ น้ำตาลเปล่งประกายด้วยรอยยิ้มมีเสน่ห์ ความงามแบบไทยแท้ที่ผสานกับความมั่นใจทำให้เธอเป็นที่จดจำเสมอ อันดับ 4 มารีญาพูลเลิศลาภ มารีญาคือความสวยสมบูรณ์แบบทั้งภายในภายนอก มีความสง่างามและความมั่นใจบนเวที เธอคืออีกหนึ่งความภูมิใจของคนไทยบนเวทีโลก อันดับ 3 สุชาตาช่วงศรี โอปอนโดดเด่นด้วยความงามอันเป็นเอกลักษณ์แบบไทยแท้ บุคลิกที่เฉลียวฉลาดและทัศนคติที่แข็งแกร่งทำให้เธอเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคใหม่ที่เปี่ยมด้วยพลัง อันดับ 2 แอนโทเนียโพซิ้ว ด้วยโครงหน้าสวยเฉียบท่วงท่ามั่นใจและพลังอันน่าหลงใหล สร้างความประทับใจให้แฟนนางงามทั้งไทยและสากล อันดับ 1 พรทิพย์นาคหิรัญกนก มิสยูนิเวิร์ส 1988 ผู้จารึกประวัติศาสตร์ให้ไทยบนเวทีจักรวาล ด้วยความสง่างามทั้งภายในภายนอกและเสน่ห์ที่ไม่เสื่อมคลาย เธอคือแรงบันดาลใจของสาวงามรุ่นหลัง